เมื่อวานนี้เดินไม่ได้
อืม
วันนี้ทิ้งไม้เท้าเลย
ทิ้งไม้เท้าเลย
เดินได้
อา
แล้วก็มันไม่ ไม่ปวดด้วย
ไหนคุณแม่ลอง ส เอ่อทดสอบดูหน่อยครับ
เดินเดินเดินค่ะเดินเดินทดสอบ
เดินได้
ว้าว คุณแม่มีอาการหยังน้อแต่ก่อนน่ะ
อาการปวดขามาก
อืม
เดินไม่ได้ ยายไปหาหมอ ฉีด ย ทีละ 1,800 นะ
โอ้โฮ
จะเรียนกับอาจารย์
1,800
ใช่ 1,800 3 เดือนยายปวดขึ้นมา ยายก็ไปอีก
อะฮะ
1,100 1,800 1,700 ถ้ามันปวดยายก็ไป
เออ เออ
มันหายได้แค่ 3 เดือน แต่วันนี้ยายดีใจมากเลย ยายเดินได้
เมื่อวานเป่าไป 2 รอบ
2 รอบ
อา
วันนี้เดินได้ แต่วันนี้ยายจะเป่าอีกนะ
ยายจะเป่าอีก ได้เลย ได้ ได้เลย โอ
ยายจะเป่าอีก
๊ย เนาะ
เป่าอีกยิ่งจะแข็งแรงอีกค่ะคุณแม่
สุดยอดเลย ดูสิดูสิ
จ้า
อู้ยเก่งจังเลยเดินได้ด้วย
ทิ้งไม้เท้าอะ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้จับไม้เท้ามาอยู่แต่วันนี้ไม่ได้จับไม้เท้าเลยเดินแบบคล่องเลยค่ะ
เออ เนี่ยหมู่
ก็
คุณแม่นี่มานำกันเนาะ
จ้ะ
มานำกันนี่เป็นสักขีพยาน
ค่ะ
ว่า คุณแม่นี่ก่อน ก่อนมาเป่า
เดินไม่ได้ ลางเทื่อก็เกาะ เกาะกันมา
เกาะแขนนำมา
พยุงกันแม่น
คนนี้ช่วย คนนี้เขาเป็นคนช่วย
อันนี้เป็นที่เกาะเป็นที่พึ่งเลย
เกาะแขน
ใช่เป็นที่พึ่งเลย
เป็น เป็นชาวเกาะ
เกาะแขนกันเดิน
อ๋อ เป็นชาวเกาะมาก่อนแต่มื้อนี้บ่ต้องเนาะ
ค่ะ มื้อนี้บ่ได้เกาะเลย
ว้าว
เออ ลงรถ โอ้ ข้อยบ่เอากันเท้า ไม้กันเท้ามาเลยมื้อนี้ ซั้นเพิ่นว่านะ
แล้วคุณแม่ล่ะ ตอนเป่าเมื่อวาน
เจ็บแอวนี่
อืม
หายแล้วเดะนี่มื้อนี้
หือ
หายแล้ว
หายแล้ว
จ้ะ
ฮ้วย
บ่เจ็บ
ฮ้วย
มื้อวานนี้ลุกออกจากโต๊ะอยากขัดขา นั่งอะ
อืม
ขัดขาเดินน่ะ ไอ้ พระอาจารย์ว่ามันลงขาบ่
ใช่ ๆแม่น
เออ มื้อวาน
มัน มันแล่นลงขา
เออ มันแล่นลงขา
อืม
บัดนี้เบา
กลับไปบ้านเบาเลย
เบาเลย เบาแต่มื้อวาน
เออ โอ้
มื้อ มื้อคืนนี้นอนตื่นเดียวสอดแจ้ง
นอนหลับดีด้วย
ปกตินอนบ่หลับบ่ค่ะ
นอนหลับดีดี แม่น สิ สิรู้เมื่อคืนละสามเทื่อ
อืม
สองเทื่อ สามเทื่อ สี่เทื่อก็มี เมื่อคืนนี้บ่รู้เมื่อเลยนะ
เมื่อนอนหลับดีเลยแม่นบ่
อืม
ตีสามสิตีสี่จั่งลุกเทื่อเดียว
อืม
เบิ่งดู อืม
เนี่ยพลังบุญของคุณแม่เด้เนี่ย
ค่ะ สาธุ
ญ้อนคุณแม่มาเฮ็ดบุญเด้เนี่ย
ค่ะ
มื้อนี้ก็เป่าซ้ำอีกเนาะค่ะ
เอ
จ้ะ เป่าเป่าอีกมื้อนี้
อ
อืม
อนุโมทนาสาธุเด้อ
จ้ะ
โมทนากับคุณแม่ด้วยนะคะ
อืม อืม